ช้าค่ะ แต่ว่าการกลับมาครั้งนี้สุดยอดจริงๆนะคะ ยิ่งใหญ่เช่นเคยค่ะ กับงานดีๆจาก The Guitar Mag Award สองพันยี่สิบเอ็ด Real Award for Real Artists และธีมของเราในปีนี้นะคะกับ ten Years Anniversary of Music Award งานของคนดนตรี สำหรับใครนะคะที่อยากจะสนับสนุนนะคะหรือว่าอุดหนุนสินค้า ซื้อพวกที่เป็นหนังสือนะคะหรือว่า souvenir ค่ะ กลับไปเป็นที่ระลึกกับงาน สิบ ปีในครั้งนี้ก็สามารถที่จะไปอุดหนุนกันได้นะคะ มีหน้าปกของศิลปินเยอะแยะเลยนะคะ เป็นแฟนคลับใครก็จัดไปค่ะ สักหนึ่งเล่มในราคาเพียงแค่ แปดสิบ บาทเท่านั้น หรือจะเป็นเสื้อสวยๆนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจัดมาให้กันหลายแบบเลยในราคา สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ หากใครที่อยากจะได้ปิกกีตาร์เท่ๆนะคะ ก็ไปได้ค่ะที่บูธของทาง The Guitar Mag ค่ะ และหากใครที่อยากจะได้เป็นเซตนะคะ วันนี้เรามีเซตราคาพิเศษด้วยมีทั้งตัวที่เป็นปิกกีตาร์แล้วก็มีเสื้อให้ด้วยในราคาเพียงแค่ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ ก็จัดกันไปค่ะเพื่อเอาไว้นะคะเป็นที่ระลึกค่ะว่าประวัติศาสตร์ครั้งนี้ สิบ ปีนะคะ เราจัดมาให้แล้วเซตนี้ราคาพิเศษสุดๆ
เอาไปเล่นตอนเนี้ยครับผมก็ไม่ได้เก็บของเขาเพราะว่าเพราะว่าผมผมไม่ได้ซีเรียสครับ
เดี๋ยวอีก ห้า นาทีนะคะ เราจะเปิดประตูให้ guest แล้วก็แฟนคลับได้เข้ามาค่ะ เชิญพี่ๆศิลปินนะคะ ด้านในได้เลยค่ะ
นะครับโอ้ผมผม ผมไม่ได้ซีเรียส
ตอนนี้นะคะโชว์ใกล้จะเริ่มแล้วค่ะ อีก ห้า นาทีนะคะ เราจะได้พบกับ วงดนตรีสุดร็อกสุดมันสุดเร้าใจนะคะ จาก Oblivious
เพลง
เขารอเราอยู่ด้านในแล้วค่ะ ไปส่งเสียงกรี๊ดนะคะ ให้เราแบบฟังเพลงมันๆให้ตื่นกันค่ะ
ไม่ซีเรียสครับเพราะว่าอย่างคนที่มาขอผมเอาเพลงไปเล่นนะก็ก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่รู้จักกันในวงการไม่ว่าจะเป็นโนนทนพลอยหรือว่าจะเป็น ใครก็เคยเอาเพลงไปเล่นกันหมดสลับเพลงเล่นกันเป็นเรื่องปกติ
จากนี้ไปอะไรที่มันเกิน
แต่ว่าเดี๋ยวพลอยก็เคย
อยากชอบเพลงหรือว่าอยากร้องเพลง
เน้นย้ำนะคะ พี่ๆศิลปินนะ
โอ้ไม่ไม่ไม่มีอะไรครับก็ ก็ ผมว่าใช้ไอเดียอย่างเดียว ผมว่าผมก็ไม่สนใจเหตุการณ์นี้เหมือนกันแต่ว่า
ออกกำลังกายด้วย วันละสองครั้ง ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
เชิญเลยค่ะ
ไม่จะขยี้ยังไงล่ะ ผมไม่ได้ตามแล้วผมก็ยุ่งยุ่งมาก
ตอนนี้นะคะก็ พี่ๆศิลปินทุกคนนะคะ เดี๋ยวเชิญเข้าไปด้านในฮอลล์ได้เลยนะคะ
ก็เหมือนแบบว่าโทรเข้ามาโทรบอกเขาคุยกันก่อน
วันนี้พี่หนุ่มกะลาของเรานะ ก็มาในธีมสีแดงสุดเท่เลยค่ะ
อะไรนะครับ
เราคิดค่าลิขสิทธิ์เพลงไหมคะหรือว่า
จริงๆแล้วผมไม่ได้คิดเลยถ้าเป็นคนรู้จักนะครับผมไปเล่นได้เลยแบบเอาไปเลยอ่ะ คือไม่ได้ยินไง อย่างผมกับพี่โอ๊ตเงี้ยรู้จักกันสนิทกันก็พี่โอ๊ตร้องเพลงผมตลอดก็เอาไปเลยไม่มีปัญหาไม่เก็บไม่ยุ่งเรารู้ นึกออกไหม แต่ว่าถ้าเป็นลักษณะคนอื่นอาจจะต้องเข้าขอหน่อยว่าแบบพี่ครับผมขอเพลงมาเล่นงานนี้งานนี้เพลงนี้ได้เลย
ไล่ศิลปินเข้ามาศิลปินก็ไม่เข้าด้วย
อะไรนะครับ
เอาละค่ะตอนนี้
ตอนนี้ก็กำลังยุ่ง
สวัสดีคุณทีเจด้วยนะคะ
กับทำบ้านทำอะไรครับก็เดี๋ยวเพลงยังไม่ได้ยุ่งเลยตอนนี้ตอนนี้ยุ่งกับการเป็นเบื้องหลังครับแต่งเพลงให้กับศิลปินหลายคนมากเลย
พี่พี่ที่ อยู่ด้านนอกนะคะศิลปินค่ะ เข้าออกทางเดียวเท่านั้นนะคะ
ขอบขอบคุณมากครับก็หวังว่าจะเป็นเป็นอย่างนั้นตลอดแล้วก็ฝากติดตามวงที่ผมกำลังจะโปรดิวด้วยอีกสองวงครับรับรองว่าไม่ผิดหวัง ก็เป็นเป็นเป็นเกิร์ลกรุ๊ปหนึ่งกรุ๊ป สองกรุ๊ปหรือสามกรุ๊ปแล้วก็เป็นเป็นบอยแบนด์หนึ่งครับรอติดตามดูเร็วๆนี้
ค่ะ
ตอนนี้นะคะการแสดงของ ออฟ บี วี เอส ใกล้ที่จะเริ่มแล้วนะคะ เชิญได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว insert หน่อยค่ะ
เชิญด้านในฮอลล์ได้เลยนะคะ
ไอ insert หน่อยพูดอะไรกันเออมองกล้อง วันนี้มาเป็นตลกไข่มุกเยอะ เอามุกมาเยอะๆ เป็นตลก